สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีตุล ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีอิทธิพลของไพ่การทำงานนะเข้ามาเคลื่อนไหวอยู่นะเดือนนี้อาจจะต้องนะคะมุ่งเน้นในเรื่องของความกระตือรือร้นนะเรื่องของการทำงานเรื่องของการขยายธุรกิจต่างๆนะน่าที่จะเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะไพ่ที่เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองปรากฏไพ่ดาบนะไพ่ดาบปรากฏขึ้นในช่วงเดือนไหนเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยเป็นเดือนที่ยังต้องสู้ต้องพึ่งพาตัวเองนะคะแล้วยังต้องเคลื่อนไหวให้เยอะๆด้วยนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์หรือความใจร้อนนะคะซึ่งอาจจะเข้ามาด้วยนะอาจจะเป็นเดือนที่ต้องมุ่งในเรื่องของการสร้างการเปลี่ยนแปลงต้องเคลื่อนไหวนะคะเรื่องของการงานเรื่องของการเจรจาต่างๆนะเรื่องของการเดินทางอาจจะต้องเกิดขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะอาจจะต้องระมัดระวังอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะหรือถูกกดดันในตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความไม่เข้าใจกัน เรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะเรื่องของอารมณ์ร้อนนะคะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของสัญญาเรื่องของการเจรจาเรื่องของข้อตกลงต่างๆนะอาจจะต้องนะคะปรับกันให้เยอะๆหน่อยในช่วงเดือนนี้นะคะแต่มองว่าตำแหน่งนี้ยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะยังเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือเข้ามานะคะ ลดปัญหาให้อ่ะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะและตำแหน่งของบ้าน ที่อยู่อาศัยนะคะสำนักงานร้านค้าเดือนนี้ยังต้องรอบคอบนะเพราะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาทับอยู่นะคะบางคนก็มีเรื่องของการต่อเติมมีการซ่อมแซมมีการตกแต่งภายใน หรืออาจจะมีการโยกย้ายนะคือย้ายบ้านย้ายร้านแบบนี้อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ แต่ถ้าไม่มีสถานการณ์นะคะเกิดขึ้นแบบนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของบ้านหรือร้านค้าด้วยโดยเฉพาะตำแหน่งของฟืนไฟต่างๆความปลอดภัยนะคะต้องรอบคอบด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะควรที่จะหันหิ้งพระไปทางหน้าบ้านเพื่อที่จะลดในเรื่องของพลังด้านลบในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็นะบางคนที่บ้านนะเคยมีการไฟไหม้มาก่อนหรือว่าบ้านอาจจะอยู่ใกล้ๆนะคะในในเรื่องของเสาไฟฟ้าแรงสูงบ้างนะคะหรือว่าบ้านอาจจะอยู่ใกล้นะคะในทางสามแพร่งอย่างเงี้ยนะคะก็ได้หรือถ้าบ้านที่อยู่อาศัยหรือร้านค้าอยู่ใกล้ในตำแหน่งของตลาดนะหรือหน่วยงานข้าราชการโรงพยาบาลโรงเรียนนะคะอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะบางคนบ้านอยู่ใกล้วัดอันนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกนะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะตำแหน่งของบ้านนี่มันเหมือนกับจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอยู่รอบคอบด้วยนะคะในทุกๆเรื่องในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะอาจจะนะคะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ถือว่าตำแหน่งนี้ยังดีอยู่นะคะบางคนไม่ได้มีปัญหากับญาตินะแต่ญาติพี่น้องอยู่ทางไกล นะหรือญาติพี่น้องอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะไปต่างประเทศก็ได้นะก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะในตำแหน่งของบริวารถือว่าดีนะคะจะได้บริวารที่ค่อนข้างนิสัยแบบสนุกสนานน่ะนะคะเข้ามาช่วยเหลืองานนะคะหรือว่าเข้ามาทำให้เรื่องของธุรกิจการงานดีมากยิ่งขึ้นในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะก็เป็นตำแหน่งที่ดีเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของการเริ่มต้นนะหรือมีเรื่องของความสุขนะคะในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะและตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี่ถือว่าดีนะเพื่อนร่วมงานหน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตานะคะตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะโดยเฉพาะคนผิวขาวนะคะหรือคนที่ผิวสองสีเนี่ยนะคะหน้าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะในเรื่องของ ปัญหาต่างๆด้วยนะคนที่มีฐานะการเงินแหละนะคะจะเข้ามาอุปถัมภ์เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คนที่เกิดราศีตุลเนี่ยนะกระตือรือร้นในเรื่องของงานมากๆเลยมีความคิดที่จะขยายในเรื่องของการทำงานนะคะหรือขยายการลงทุนไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็อาจจะแนะนำว่าอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ของตัวเองให้ดีด้วยแล้วเดือนนี้เนี่ยไม่ควรไปมีปัญหากับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าไม่ควรไปมีปัญหากับผู้ใหญ่หัวหน้านะคะหรือปัญหากับคุณพ่อคุณแม่นะคะและอาจจะเป็นเดือนที่ต้องรู้จักที่จะปรับปรุงบ้านหรือปรับปรุงร้านด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของการล้างทำความสะอาดนะจะทำให้เรื่องของตำแหน่งของบ้านหรือว่าร้านค้าเนี่ยนะคะมีเรื่องของความสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะการทำงานของคนที่เกิดราศีตุลในช่วงเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่อาจจะนะคะค่อนข้างที่จะสร้างการปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเองโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนน่ะมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือมีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งส่งผลในด้านดีนะคะพอเข้าไปสู่ในช่วงกลางเดือนนี้ต้องระมัดระวังละนะปัญหาต่างๆมันจะเริ่มมีเข้ามานะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะคะหรือกับหัวหน้าบ้างนะคะซึ่งยังต้องปรับกันก็มองว่าตำแหน่งนี้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ยังให้การช่วยเหลืออยู่นะหรือยังเข้ามาส่งเสริมหรืออุปถัมภ์ดวงการทำงานสำหรับคนที่เกิดราศีตุลอยู่บางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่บ้างนะคะแต่มองว่านะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะดวงชะตายังมีเรื่องของผู้ใหญ่นะคอยให้การสนับสนุนด้านการทำงานอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะตำแหน่งที่อาจจะต้องรอบคอบก็คือตำแหน่งของผู้ใหญ่นี่แหละหรือหัวหน้าซึ่งอาจจะต้องไปลดในเรื่องของความขัดแย้งลงแล้วก็พยายามที่จะใช้หลักประนีประนอมจะทำให้เรื่องของการร่วมงานกันหรือเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะส่งผลได้ดีนะคะมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยสำหรับคนที่เกิดราศีตุลจะมีเรื่องของรายได้การเงินเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนนะคะซึ่งหมายความว่ารายได้การเงินค่อนข้างดีแต่ให้รอบคอบเรื่องของการใช้จ่ายในช่วงกลางเดือนนะเพราะว่าอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงมีนะคะในช่วงกลางเดือนแล้วก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมร้านเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายต่างๆนะคะก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะเกิดขึ้นนะคะในตำแหน่งนี้นะคะหรือว่าในตำแหน่งช่วงกลางเดือนเนี่ยอันนี้ให้ระมัดระวังนะเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะคะก็ต้องพูดคุยต้องปรับกันด้วยนะคะแต่มองว่ารายได้การเงินนี้ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดราศีตุลอยู่นะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรแก้ไขไปได้แหละนะคะแล้วก็ยังทำให้เรื่องของรายได้การเงินยังกลับมาหมุนเวียนหรือยังเกิดโอกาสนะคะที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะเป็นเดือนที่อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะพบรักต่างวัยนะคะอาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะช่วงต้นเดือนนะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนที่พูดคุยกันปรับความคิดกันปลายเดือนนู่นแหละนะคะถึงจะชัดเจนในเรื่องของความรักหรือยังต้องคบหากันไปถึงช่วงเดือนแปดนะนะความสัมพันธ์จะชัดเจนสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็เป็นความรักที่นะคะอาจจะต่างคนต่างอยู่มาก่อนแล้วนะคะหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะแต่ก็ยังเป็นความรักที่ดีเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่ต้องรอบคอบเรื่องของปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักบ้างแต่ก็ยังมองว่ายังปรับกันได้นะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะก็ยังปรับกันได้ในช่วงเดือนนี้นะคะบางคนไม่ได้อยู่ใกล้กันอะอยู่กันคนละที่คนละจังหวัดหรืออยู่กันคนละประเทศเลยอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของระยะทางบ้างแต่เดือนนี้ยังเห็นไพ่ถ้วยดีๆปรากฏขึ้นอยู่นะคะซึ่งก็มีโอกาสที่นะคะในเรื่องของความรักหรือปัญหาต่างๆนี่ยังกลับมาปรับกันได้โดยเฉพาะไพ่ราชาถ้วยเนี่ยนะเป็นไพ่ที่ยังนะรักกันอยู่นะหรือยังเข้ามาอุปถัมภ์นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ในทุกๆเรื่องด้วยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ระมัดระวังเรื่องของการอักเสบบริเวณช่วงบนนะทรวงอกถึงศีรษะอาการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆนะคะแล้วก็อย่าขับรถเร็วนะถ้าขับรถเร็วในช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีเรื่องของอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดนะคะ ปัญหานะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารเป็นกรดไหลย้อนนะคะระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทไม่ค่อยดีนะรวมถึงนะคะเรื่องของการทำงานของลำไส้อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะคะก็ต้องรอบคอบนะคะในช่วงเดือนนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์จะสรุปว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าการทำงานในช่วงเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยเป็นเดือนที่ค่อนข้างเครียดแล้วก็รู้สึกผิดหวังในเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะเป็นเรื่องของงานหรือตำแหน่งที่เราคาดหวังไว้และไม่เป็นไปตามที่ตั้งไว้นะคะไพ่ยิปซีก็บอกว่าอย่าไปเครียดนะคะแล้วก็อย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการทำงานนะคะพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาผู้ใหญ่ให้เยอะๆหน่อยนะคะจะทำให้เรื่องของการทำงานยังเกิดโอกาสนะถึงแม้ว่าจะมีสิ่งที่เสียออกไปนะแต่ยังมีสิ่งที่เหลืออยู่นะรวมถึงนะคะการทำงานนะคะอาจจะนะคะมีเรื่องของการทำงานที่ยังเกิดโอกาสนะคะที่ดีมากกว่าเก่าด้วยนะนี่อย่าไปคิดมากอย่าไปยึดติดกับเรื่องเก่าๆหรืองานเก่าๆหรืออย่าไปยึดติดกับเรื่องของปัญหาเดิมๆนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีบอกสรุปแล้วการเงินยังดีนะยังมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ด้านการเงินอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีก็สรุปว่าสำหรับคนโสดนี่มักพบรักทางไกลอ่ะหรือพบรักจากการทำงานหรือการติดต่องานนะคะคนที่เข้ามาก็จะเป็นคนผิวสองสีหรือคนผิวคล้ำนะคะเข้ามาผัวพันในเรื่องของความรักด้วยนะคะก็เป็นความรักที่ยังต้องใช้เวลานะคะในเรื่องของการพัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่ยังต้องปรับกันนะคะก็เรื่องของ ระยะทางนี่แหละอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญนะคะแต่มองว่านะไพ่โดยรวมยังเห็นไพ่ถ้วยสวยๆอยู่นะก็คนไหนที่เป็นคู่รักทางไกลหรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันอาจจะมีข่าวหรือมีการเดินทางมาหากันในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะคะหรือคู่ไหนที่รู้สึกว่ามันมีความรักที่ห่างกันนะเราก็เดินทางไปหากันเลยนะคะจะได้มีเรื่องของความรักที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายไพ่ยิปซีก็สรุปว่าสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้แย่นะก็ยังถือว่ายังดูแลหรือเยียวยาได้แต่สิ่งที่ให้รอบคอบก็คือเรื่องของการดื่มการกินเรื่องของไขมันในเลือดสูงอันนี้ให้ไประมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานนี่ยังส่งผลในด้านดีนะแต่ยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขอยู่นะคะรวมถึงเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆนี้ยังเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะฉะนั้นเป็นเดือนที่ต้องปรับปรุงงานแก้ไขงานหรือเรียนรู้งานนะ บางคนก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังได้รับการอุปถัมภ์ในเรื่องของการทำงานก็ต้องแสดงฝีมือให้เยอะๆนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขนะคะก็ชี้นำว่าเดือนนี้ยังมีปัญหาค่าใช้จ่ายการเงินเกิดขึ้นอยู่นะคะ โดยเฉพาะอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลการรักษาการบำรุงซ่อมแซมต่างๆนะคะหรือบางคนก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะยังถูกควบคุมด้านการเงินนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาหนี้สินเกิดขึ้นด้วยอันนี้ยังเตือนว่าให้รอบคอบเรื่องของการใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะไพ่แสงสุขก็บอกว่ายังไม่โดดเด่นถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่เป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่เอออหอหมกแหละนะคะยังแบบ ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งอ่ะสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันนะบางเรื่องก็ต้องมองผ่านบ้างฟังหูไว้หูบ้างปิดตาข้างนึงบ้างนะคะจะได้ทำเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นี้อย่างดีนะคือบางคู่นี้รู้นะว่าคู่ของรักเนี่ยไปแอบคบคนอื่นนะคะหรือว่ารู้ในเรื่องของข้อผิดพลาดบางอย่างด้วยก็ต้องทำเป็นมองไม่เห็นบ้างนะคะก็มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องแบบพยายามทำใจเย็นๆแล้วก็ค่อยปรับกันไปบางคู่ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของมือที่สามนะแต่ไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะคะปิดหูปิดตามากเกินไปไม่พูดไม่ถามไม่ไถ่เลยนะคะอยู่ใครอยู่มันนะก็เลยทำให้เรื่องของความรักนี่นะมันก็ต่างคนต่างอยู่อ่ะอันนี้ก็ต้องไปปรับในส่วนที่เสียด้วยนะคือบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องแย่ๆเราก็ต้องมองผ่านพยายามที่จะจูนกันให้ติดบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจมันก็ต้องมีบ้างนะคะอย่าให้มันห่างกันมากจนเกินไปนี่มันต้องอยู่บนความพอดีนะคะโดยเฉพาะชีวิตรักเนี่ยสามีภรรยาเนี่ยมันเป็นชีวิตที่เกี่ยวข้องกันน่ะมันต้องหารกันคนละครึ่งชีวิตนะอันนี้ก็ต้องไปปรับกันนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายเดือนนี้นะอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเข้าโรงพยาบาลด้วยนะรวมถึงเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็มีเรื่องของการปวดกระดูกหลัง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์ถ้าทำงานข้าราชการทหารตำรวจเป็นเซลล์ อันนี้มองว่าถูกโฉลกหรือทำงานเป็นช่างเป็นวิศวะถูกโฉลกนะคะ แต่ก็เป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยนะ เพราะอิทธิพลของไพ่ดาบนี้เข้ามาทับอยู่ในวันของตัวเอง ความสำเร็จจะเกิดขึ้นก็อยู่ที่ความพยายามแล้วก็ความขยันเท่านั้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่ถูกกดดันนะ หรือว่าถูกควบคุมในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะกำลังถูกแบบประเมินผลงานอยู่ อันนี้ยังต้องขยันเยอะๆหน่อยนะคะ แต่ให้ลดในเรื่องของความใจร้อนลง ส่วนในเรื่องของการเงินนะยังต้องรอบคอบนะ จะเป็นเดือนที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่โดดเด่นนะ คนวันอาทิตย์หลีกเลี่ยงไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักกัน ซึ่งต้องระมัดระวังนะคะ เดือนนี้ถ้าถามว่ามีศัตรูไหมมีนะคะ เพราะไพ่อัศวินดาบเป็นหนึ่งใบนะ ที่เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศัตรูด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหากับหัวหน้าปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรืออาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความเดือดร้อนน่ะ ซึ่งอาจจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ ถ้าทำธุรกิจการงานเป็นแพทย์เป็นพยาบาล นะคะ ทำงานในโรงพยาบาลนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานข้าราชการต่างๆนะ รวมถึงนะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะ ขายอุปกรณ์เครื่องมือก่อสร้างต่างๆนะ ถมที่ถมดิน นะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ รวมถึงคนที่ขายประกันภัยด้วยนะคะ ต่างๆ นี่ก็ถือว่าถูกโฉลกนะคะ คนที่ไม่ได้ทำอาชีพด้านนี้อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนงานย้ายงาน ย้ายบ้าน ย้ายร้านนะคะ หรือว่าอาจจะมีการต่อเติมการซ่อมแซมปรากฏขึ้นด้วย เพราะไพ่หอคอยนี่เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาด้านนี้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นยังต้องแบบอยู่บนความมีสตินะ มองว่าปัญหาต่างๆนะคะ จะยังมีคนให้การช่วยเหลือนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ แต่ยังได้รับการช่วยเหลือหรือยังแก้ไขไปได้อะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่ไม่โดดเด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารก็ต้องระมัดระวังนะ เป็นเดือนที่การทำงานจะติดขัดไม่ราบรื่น อาจจะมีศัตรูแอบแฝงหรือมีคนนะคะ เข้ามาใส่ร้ายป้ายสีทรยศหักหลังด้วย โดยเฉพาะนะคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาสร้างปัญหาให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ การเงินก็ไม่ค่อยดีนะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ ถูกหลอกถูกโกงในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือมีการเงินที่รั่วไหลออกไปเยอะนะ นี่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักไม่โดดเด่นค่ะ หลีกเลี่ยงไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาจะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรักกันนะ บางคู่แยกกันอยู่หรือถึงขั้นหย่าร้าง หรือมีการทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็ถึงขั้นใช้กำลังกันเลยอ่ะ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วย สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ ช่วงเดือนนี้อ่อนแอนะคะ ภูมิต้านทานค่อนข้างตกอะนะคะ ฉะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีด้วย เรื่องอุบัติเหตุต่างๆนะ ยังมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะนี่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วมาระวังปัญหานะกับผู้ใหญ่หรือปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะแต่มองว่านะปัญหาต่างๆนะทุกอย่างต้องใช้เวลาอย่าใจร้อนน่ะเดี๋ยวจะมีเรื่องของการทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะส่วนในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายนะแต่จะมีเรื่องของรายได้หรือการเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นนะอาจจะต้องหลังจากเดือนนี้ไปหรือว่าเข้าสู่เดือนหกอ่ะทุกอย่างมันจะลงตัวทั้งเรื่องของงานแล้วก็การเงินนะ บางคนก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่ามีความคิดที่อยากจะเดินทางนะคะอันนี้ก็มองว่าน่าที่จะมีโอกาสนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะต้องปรับกันนะคะหรือต้องไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างความสัมพันธ์จะได้ดีมากขึ้นนะคะบางคู่ก็มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักอาจจะต้องแบบปรับกันให้เยอะๆหน่อยนะคะคนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีเดือนนี้ดีนะคะด้วยอิทธิพลของไพ่การเงินเนี่ยเข้ามาอยู่ในวันของตัวเองมันเป็นเดือนที่พร้อมที่สุดเนี่ยนะเพราะว่าคนวันอื่นอาจจะไปเจอไพ่เสียหายเพราะว่าอาจจะไปมีปัญหาในเรื่องของการเงินการลงทุนบ้างหรือว่าสถานการณ์มันก็ต้องแบบมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขค่อนข้างเยอะกว่าจะสำเร็จก็เหนื่อยนะแต่คนวันพฤหัสบดีเนี่ยพื้นฐานดวงในช่วงเดือนนี้มีไพ่การเงินเข้ามาทับอยู่ก็เลยสบายเพราะมีต้นทุนอยู่แล้วอะนะการทำงานก็เลยก้าวหน้ารวดเร็วแล้วก็มีความคิดที่จะลงทุนใหม่ก็ได้ด้วยนะคะเพราะว่าพื้นฐานดีแล้วก็ยังมีคนเข้ามานะ support ในหลายๆเรื่องการเงินการติดต่อธุรกิจการงานรายได้ดีงอกเงยเห็นไหมคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะเริ่มต้นส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วสามีภรรยาก็อาจจะมีการทำธุรกิจร่วมกันนะคะก็เป็นความรักที่ดีแหละบุตรหลานบริวารนะคะก็น่าที่จะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานเดินหน้าต่อไปได้อีกนะคะ รวมถึงนะคะเป็นเดือนที่นะมีการติดต่อนะในเรื่องของสถาบันการเงินต่างๆก็ราบรื่นด้วยนะฉะนั้นในเรื่องของข่าวดีต่างๆก็ดูเหมือนจะพร้อมมากๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์โดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะธุรกิจนะคะหรือการขยับขยายในช่วงเดือนนี้ส่งผลด้านดีมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักนะคะที่สดชื่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะยังช่วยเหลือกันอยู่ในช่วงเดือนนี้คนวันศุกร์ก็อีกวันหนึ่งนะก็เป็นมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีเนี่ยเข้ามาอยู่ในวันของตัวเองนะคะก็สามารถที่จะขยายงานได้แต่การเงินมันก็เข้ามานะแต่มันจะเป็นการเงินที่แตกต่างจากคนวันพฤหัสนะก็คือคนวันศุกร์เนี่ยงานเยอะแต่การเงินนี่เข้ามานะแต่ต้องหมุนจ่ายแล้วก็ต่อยอดธุรกิจออกไปเรื่อยๆเนี่ยคนวันศุกร์จะเป็นอย่างนี้แต่ถือว่าไม่แย่นะถือว่ายังส่งผลดีนะคะคนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นี่ถือว่าดีนะดวงชะตามีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลืออยู่นะคะทำให้เรื่องของการทำงานนี่ได้รับโอกาสนะหรือมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะหรือควรที่จะเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากๆโดยเฉพาะบางคนเนี่ยทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติด้วยนะก็ถือว่าส่งผลในด้านดีการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะเป็นเดือนที่จะได้รับการอุปถัมภ์นะจากผู้ใหญ่ทั้งเรื่องการเงินแล้วก็การงานส่วนในเรื่องของความรักนี่ถือว่าเด่นนะคนโสดมีโอกาสพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ช่วยเหลือกันนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่หวานชื่นนะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีตุลก็ดูว่าเดือนนี้มันยังมีไพ่ดาบอ่ะ ก็ไพ่อุปสรรคอยู่แล้ว แล้วยังมีไพ่พลังด้วย ก็คือไพ่ที่ต้องแบกรับภาระเหนื่อยนะ ไพ่หอคอยความวุ่นวายนะคะ ปัญหานะ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะ และมีไพ่ห้าดาบนะ ก็ร้อนรนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่านะคะ มีเรื่องของปัญหาหลายอย่างที่ทำให้เครียดนั่นแหละนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ มันอาจจะเป็นปัญหาเข้ามา แต่ทำให้เราเกิดโอกาสอยู่นะ อาจจะต้องใช้เวลาในช่วงเดือนนี้นะ จนถึงเดือนมิถุนายนนั่นแหละนะ มันถึงจะลงตัวสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะ ถึงแม้ว่าความวุ่นวายจะเกิดขึ้นค่อนข้างมาก แต่ในเรื่องของตัวเลขการเงินนะคะ ที่ปรากฏขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ยังทำให้เห็นในเรื่องของโอกาสแหละนะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของอิทธิพล ตำแหน่งของการช่วยเหลือเนี่ย ไพ่การเงินยังเกิดขึ้นแล้วอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็ทำให้ในเรื่องของการเคลื่อนไหวต่างๆ ยังส่งผลในด้านดีนะคะ โดยเฉพาะคนวันไหนเนี่ยที่มีอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้าไปทับอยู่ มันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ ได้รวดเร็วนะคะ คนวันไหนที่มีไพ่ที่เป็นไพ่เหนื่อย ไพ่ดาบนะ หรือไพ่เสียหายไปทับอยู่นะ มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราต้องสู้ต้องอดทนนะ แต่เกิดความสำเร็จเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเหนื่อยกว่าคนวันอื่นๆสักนิดนึงนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลที่สามารถนะที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือนะคะ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือนะคะ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ